สวัสดีค่ะ อย่าลืมแชร์ไว้นะคะ ตอนนี้ก็หนูไม่อยู่กับเกม Story of Season เรามาปลูกผักทำฟาร์มกันเถอะ จากที่เคยเล่นเกมโหดๆมาเป็นเล่นเกม Story of Season หนูบอกเลยว่าหนูจะมาปลูกผัก <laughs> หนูจะวิ่งทั่วแมปเอง โอ้เดี๋ยวเราลองดู อันนี้ใช้จอยเล่นหุยมันมีให้เลือกอ่ะน่ารักเฮ้ยอันนี้เหมือน Harvest Moon เลยอ่ะแต่ Harvest Moon มันจะเป็นเฉพาะแค่ผู้ชายนี่ใช่ไหมเอ้ยดูดิหนูอยากได้ตัวไหนดีตัวไหนดีตัวนี้ละกัน ชื่อนิ้ง นิ้งกุจัง นิ้งกุอ่ะ อ๋อ นี่ไงมันเริ่มมาให้เป็นแบบนี้ก่อนละมั้ง อ๋อ ถ้าแบบง่ายมันก็คงจะแบบ ว้าวเธอคือนิ้งกุใช่ไหม <laughs> ชื่อโคตรน่ารักอ่ะนิ้งกุฉันโทมัสนะ เป็นนายกของเมืองนี้นะ นี่คือที่ดินที่คุณปู่ทิ้งไว้ให้เธอ แต่มันก็ถูกทิ้งไว้นานละแล้วอะนะจำได้ไหมว่าเคยมาตอนที่เด็กๆโฮโฮจำได้ไหมนี่ปู่เองโอ้ยไปเสียงไม่ต้องไปอย่างนี้ <laughs> อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรให้ทำหรอกนะ <coughs> ที่นี่เนี่ยเอ้ยเสียงมันบ้าแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ปู่ยุ่งๆนะ ไม่มีเวลาเล่นด้วยแต่มีเด็กๆอายุเท่าเธอแถวๆนี้แหละเราไปแนะนำตัวดู อันนี้มันเด็กเหรอ <laughs> อ๋อโอ๊ยโอ๊ยขี่วัวแล้วล้มลง ม้าขึ้นขี่ม้า เฮ้ย อะไรอะไก่ ทำไมไก่มันมีหางด้วยวะ <laughs> ตกปลา อ๋อ อันนี้คือความทรงจำคุณปู่เหรอ เป็นไงนี่ชอบนี่ไหมชอบชนบทไหม ถ้าเกิดกลับบ้านไปเนี่ยแบบอย่าลืมบอกคุณพ่อกับคุณแม่นะ คือ enjoy อะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วเหรอ โอ้ยฉันคงคิดถึงแน่ๆเลยอ่ะ แล้วกลับมาอีกนะอะไรอย่างเงี้ย ผ่านไปแล้ว20 ปี ตั้งชื่อให้ฟาร์มด้วยนะ นี่เซแลนก็ได้ค่ะ ไปแล้ว อย่ามาฟาร์ม อย่าทำฟาร์ม ดูทำเป็นตลอดได้ดิอุ้ยทำไมบ้านกว้างจังเลยอ่ะเฮ้ยเธอบ้านมันกว้างมากอะเธอบ้านมันเฮ้ย อ้าวมีชุดได้ด้วยน่ารักเฮ้ยน่ารัก หนูซื้อมา <laughs> หนูซื้อมายกแพ็คอะ ซื้อมา อันนี้เหรอ เก็บ เก็บอ่ะเก็บ เก็บให้หมด เออ ไป ลงไปเลย ลงไปเลย เอานี่ไปด้วย เอ้ยเอ้ยชอบอ่ะมันกระโดดน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย เราออกไปเผชิญโลกกว้าง เราไปเผชิญโลกกว้างกันเถอะ นี่อันนี้บ้านใครอ่ะ เอ้ย ร้านตีเหล็ก ยังอัพไม่ได้ปะ โอ้ เลิกอัพ อุ้ยไม่มีใครคุยกับเราเลยเหรอ อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยนี่ไงใครอ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุริจัง ลิเลีย เอ้ย ลิเลีย ลิเลีย เออ โอ้ยชื่อแต่ละชื่อ ให้มันแบบว่าญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นไปเลยไม่ได้เลย บ้านใครหนอ โอ้ยน้องหมา ร้านขายสัตว์ โอ้ยน่ารัก เฮ้ยน้องหมาน่ารัก เฮ้ยใครอะ ใครอะ เฮ้ย คลิป <laughs> คลิป ทำไมมันเย็นชาจังวะ เฮ้ยอันนี้อะไรอะ เฮ้ยแต่งงานให้แม่บทเอาไว้แต่งงาน อ๋อ ถ้าเราจีบครบ เออ เอ้ย อะไรอะ อ๋อ อันนี้เหรอ โอ้ย โห ชอบองุ่นมาก จีบทุกตัวเลย เอาเลย มา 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 เออ เออ เรื่องจีบ ฮาเวดมูนมาแล้ว ปิดกันหมดแล้ว อันนี้บ้าน โอ้ สาวๆ เพียบ แมรี่ อ๋อ เจอใครบ้างเนี่ย อุ้ย น้ำฟรีเหรอ อุ้ย กินไปทั้งขวดเลย อุ้ย เนี่ยเหรอ อุ้ย ลัน ทุย เปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายได้ไหมอะเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายได้ไหม จีบลันน่ะ นี่ใครอะ เฮ้ยเกย์เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย จีบเกย์ดีไหมอะจีบเกย์ นี่ใคร นี่ใคร เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย เอา ไอ้คลิฟนี่หว่า เฮ้ย ไปเปลี่ยนตัวได้ไหม จะจีบลันน่ะ ไม่เอา เออ ขอโทษครับ นอน โหได้น้อยมาก งำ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  เอาดิเอาดิไว้ดีไว้ดีไว้ดีแต่งตัวเป็นน้องแกะ เติมน้ำเติมน้ำ เอ้ย เอ้ย มันยากตรงที่มันเลงเนี่ยแหละ มันเลงยากเหลือเกิน เอาดอกไม้ไปจิบ โหยคนนั้นชอบอะไรอ่ะชื่ออะไรนะไออะไรนะไอ อุ้ย แม่ผีดาไม่ได้การเก็บเกี่ยวฉันก็คือฉันไงล่ะเพราะฉันรู้ที่เธอโอ้น่ากลัวขอบคุณสำหรับของบูชา อ้าว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาของให้ ทำอะไรอ่ะ อาบน้ำอ๋อแล้วมันจะเพิ่มพลังชีวิต เอ้ยเก๋เก๋ เฮ้ยนี่ใครอะใครอะบลัดดอน ฉันเอาเกรย์เหมือนเดิม ฉันจะจีบเกรย์ ฉันจะจีบเกรย์ให้ได้เลย เฮ้ยไม่เคยเว้ย เคยจะจีบสาว ในฮาเวดมูน เอาถ้ำไปทางไหนล่ะนี่ นี่ อันแรกก็เจอทองแดงเลยจ้า ออกมาก็เจอน้ำพุร้อน หุยดวงดี ทำไมมันดวงดีจังเลย สวัสดีค่ะโหโคตรดวงดีอ่ะ เหนื่อยแล้ว เอ้ยไปซื้อของก่อนขอแช่น้ำก่อน ถ้าได้วิ่งไปสู้เขานิ่งกูจ้า ไปทางไหนวะ คลินิก อุ้ย ยู เอลี่มีอะไรไม่ดูแล อ๋อคือยูชอบแมลงเอลี่เกลียดแมลงเลยจ้า แอบหลังเราเลยอะ แต่งตัวเป็นแก่โคตรน่ารักอะ คือแบบหมดความน่ากลัว ยูอะเอาแมลงมาแกล้งเอลลี่ เอลลี่ก็เลยด่ากันมานั้นอะ ไม่ควรแกล้งคนนะแต่เราไม่ได้จีบเอลลี่อยู่แล้วอะ คุณหมอ <laughs> คุณหมอจีบได้ด้วยเหรอ คุณหมอ <laughs> คุณหมอจีบได้ ไม่แต่เรายังยึดมั่นกับเกรย์อยู่ แค่คุณหมอ เกรย์ชอบดอกไม้ไหม เอาถ่ายดอกไม้มาให้ เกลียดตัวเองวะ อีกแล้ว เฮ้ย ผึ้งจะต่อยไหมอะ ทุกคน เออไม่มีผึ้งใช่ไหม ไม่อะไรก็ได้30 วัน พอ8 โมงคนแค้ตื่นหรือยังหนอ คนแค้ <laughs> ฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะเนี่ย <laughs> มาปุ๊บก็ไม่เปิดอีกโอ้ยน้องไม่ตื่น น้องตื่นสายอ่ะ ร้านนี้เปิดกี่โมงเนาะเฮ้ยเปิดแล้ว เย้ ได้ซื้อแล้ว เราต้องทำฟาร์ม เดินดอกเด็กดอกเด็กดอกเด็กเดินนุ่มนิ่มมากเลย ดูดิ ดูน้องเดินดิ น้องเดินนุ่มนิ่มมากเลยอ่ะ น้องเดินนุ่มนิ่มมาก แวบ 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 โอ้ย จ้า คือฝนมันตกไง ก็เลยแบบอยากจะปลูกเยอะๆ โอเค เราไปพักผ่อนดีกว่า เย้น้องหมาน่ารัก เออน่ารักอ่ะ เอ้ย คนแค่ คนแค่ คนแค่เราวิ่งมาดุกดิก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 อยู่เนี่ย คนแค่อย่าเพิ่งปิดบ้านนะ ขอร้องเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไป คนแค่เอาองุ่นมาให้ เอาไว้เสิร์ฟบ้านได้ เขาได้แล้ว อันนี้ นี่ เอ้ย เอ้ย ตัวเขียวชอบน้ำผึ้งเราเปิดช่วงนี้แหละ ช่วงเย็นๆ พอน้องบอกว่าน้องไม่อยากตื่นเช้า <laughs> ถ้าเรา ไอ้นี่แล้วมันจะยังมี เอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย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  อุ้ย น้องมึน น้องมึน น้องมึนแล้ว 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 เออ น้องมึนรีบนอน น้องมึนเลยจ้า เงียบเงียบเงียบ โอ้โห พอฝนไม่ตกแล้วมาดูสภาพ โอ้โหมันตก โอ้ my god โอ้ย โอ้ย โอ้ my god สงสัยต้องจีบคนแค้แล้วมั้งเนี่ย เอ้ย บัวรดน้ำมันอัพได้ไหมเนี่ย อัพเท่าไหร่รีบอัพเลยอะ ไปอาบน้ำ เอากันเข้าไปเราต้องไปหาคนแคะก่อน ต้องจีบคนแคะแล้วไม่ไหว หูยบ่ายโมงแล้ว คนแคะ เราต้องไปจีบคนแคะก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ ยอมแพ้ ยอมแพ้เลย ยอมแพ้เลยอ่ะ อ๋อ เนี่ยช่วยได้แล้ว เอ้ยได้แล้ว เราได้คนแคะมาช่วยแล้ว ไปซื้อไก่ก่อนมันจะปิดแล้ว ไก่อยู่ไหน นี่ ซอยนี้เลย เฮ้ยนี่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  นี่ อ้าวยังซื้อไม่ได้อ่ะ 4 โมง โอ้ my god ไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิ เงินก็ไม่ จะซื้อไก่ซะหน่อย อ้าว เอ้ยมาแล้ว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  ไหนไหนดูซิเราน้ำยังไงน่ะ ฮะ จริงปะ เออช่วยรถก็ได้อะ ช่วยรถก็ได้ ฉันว่าฉันรถเร็วกว่าเธออะ เฮ้ย อัปเกรดได้แล้ว เอ้ย อ้าว เกย์บอกว่าผมทำผิดตรงไหน เจ้าโง่ มีคำตอบอยู่แล้วทำไมแกยังไม่เข้าใจ อะไรมองอะไรวะ อุ้ยเกย์ใจเย็นใจเย็นแก พูดกับลูกค้าอย่างนี้เหรอ ขอโทษนะ ให้อภัยค่ะ ให้กำลังใจ คุณพูดถูกนะ ยิ้มแล้ว โอเค เอ๊ะอะไรอ่ะอ๋อขอบคุณที่มาช่วยซ่อมอุปกรณ์ให้ เธอบาดเจ็บเหรอ ขัดขวางความรัก <laughs> ย่า ขัดขวาง เจอศัตรูหัวใจแล้ว เฮ้ย มาลี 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 เอาหินทุบหัวเลย ปิด4 โมงเย็นนี่ใครอ่ะ อุ๊ย ลิก ลิก ใช่ปะ เออ ไม่เอาแล้ว เอาลิกดีกว่า <laughs> จีบลิกยังเลย เฮ้ย จีบเกย์ดีไหมอะฉันเอาเกย์เหมือนเดิม ให้อภัยค่ะ